ใช่เหมือนมีแขกอะ สวัสดีทุกคนครูพี่ตุ้มมาแล้วค่ะ วันนี้วัน ที่ โอเค ศุกร์ที่เจ็ด วันศุกร์ที่เจ็ดพรุ่งนี้ไม่มาวันอาทิตย์ไม่มา วันศุกร์ที่เจ็ดเดือนกุมภาเอ้ยเดือนมีนาอัปเดตหน่อยนะคะร้อนยังบ้านเราร้อนยัง
ยัง
ฮะ
ตอนเช้ายังเย็น
ยังเหรอ อ๋อตอนเช้ายังเย็นแต่ว่าสายๆมา
โคตรร้อน
ร้อนบ่ายๆมาโคตรร้อนตากแดดนี่ผิวสากไหม้เลยสู อากาศมันมีสองขั้วนะมีทั้งร้อนแล้วก็ร้อนเออเย็นตอนเช้าแล้วก็ร้อนมากๆตอน อ่ากลางวันเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีนะทุกคนรู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้นยัง วันนี้เทคนิคการมีชีวิตขาขึ้นตลอดกาลให้ครูโซดก่อน ไม่ได้กินนานละ อร่อยครูขายของได้ด้วยนะมันเห็นครูโซดมันไปซื้อมาห่อเบลอไอติมจ่าไปซื้อมาเหรอหรือใครวะ
สีเสื้อ
เอออร่อย บีมขายต่อก่อน ซองกี่บาทห้าบาทสิบบาท
สิบบาท
อุ่นสบายท้องนะเทคนิคการมีชีวิต เขาเรียกอะไรออกจากชีวิตวงจรชีวิตขาลงตอนนี้ใครรู้สึกว่าชีวิตตัวเองขาลงบ้าง โนโน ขาอะไรคะตอนนี้
ขึ้น
ทำไมพวกเรารู้สึกอย่างนั้นน่ะ
บวกไว้ก่อน
ใช่ไหมถึงมันจะแย่แต่ทำไมกูจะขึ้นอ่ะเอาจริงๆเราใครเป็นคนสั่ง
เรา
ใครเป็นคน control
เรา
ใครเป็นคนบงการ
เรา
ใครเป็นคนตัดสินเราทั้งนั้นเมื่อก่อนกูบอกหูมันขาลงครูพี่ตุ้มเคยได้ยินพี่ชายครูพี่ตุ้มพูดนะครูอยากบอกเขาเหลือเกินว่าพี่อย่าพูดอย่างนั้นแต่นานแล้วนะตอนนี้เขาดีขึ้นละนะคะ ปีนี้กูเจอทางตันอีจวงอย่าพูดพูดปุ๊บนี่ครูขนลุกเลยนะแปลว่าอะไรคะเขาไม่ได้ให้ตัวเองเห็นทางสว่างจริงไม่จริง วันนี้อีปี้อย่างมาอู้โวยขนาดเลยเบรกตัวเองแป๊บนึงนะลูกเหมือนแบบองค์ความรู้มันไหลแล้วปากมันรับกับสมองไม่ทันมันแบบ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 อย่างเงี้ยเคยมีคนทักครูพี่ตุ้มว่ามันจะอู้โวยไปไหน <laughs> ฟังปอบตันฮักไม้ตัวปอบตันเวลาองค์ความรู้มันหลั่งไหลเขาเรียกว่าเรากำลังจูนเนาะมันจะเกิดอาการแบบเนี้ยถ้าครูเอาสมุดมาหนึ่งแผ่นแล้วครูจะเขียนนะไอ้น้องดีมเคยเห็นพี่นุ้ยเคยเห็นแบบ แล้วสมองจะหลั่งมากทุกคนมันจะออกมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกฉันจะเพิ่มยอดขายยังไงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมาอย่างนี้เลยนะ แล้ววิธีการคืออะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแม่ยังก็จะหลวดสมองสุดอัจฉริยะเราจูนอยู่นะเทคนิคการออกจากชีวิตขาลงทุกคนรู้ดีว่าตอนนี้ชีวิตทุกคนขาขึ้นเนาะแต่ถ้ามีวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าทำไมมีแต่เรื่องวะ ครอบครัวกูแม่งอลเวงเหลือเกินซัดลูกกุยกันนะมะ <laughs> กูเป็นกรรมการน้ำแรงกูใครหุ้ยสมมติแบบนี้นะ เทคนิคแรกอ่าเทคนิคแรกเอารัวๆเลยนะสวัสดีค่ะสามร้านลูกตาที่เพิ่งเข้ามานะลูกนิ่มอนงประกายครูขอแชร์แล้วเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ เอาเทคนิคแรกไปก่อน แชร์ก่อนนะคะ ครูชอบใส่เสื้อขาวไม่รู้เป็นอะไรนักเรียนรู้ตัวอีกทีกูก็เลือกสีขาวแล้วอะ มีสีเยอะนะแต่ว่าเอ๊ะทำไมในตู้เสื้อผ้าฉันมีแต่สีขาวแล้วก็เลือกได้แต่สีขาว สงสัยจะจบชีวิตตอนเป็นแม่ชีไหม <laughs> สงสัยตามมาค่ะ พอดีเลื่อนฟีดแล้วเห็นแต่เสื้อขาวคุณมานั่งไลฟ์ไง โอเคนะคะเทคนิคการออกจากชีวิตขาลงเอาเทคนิคแรกไปก่อน เมื่อกี้ที่ครูรู้สึกว่าชีวิตมันอลเวงมันพันละวันพันละเกสมมตินะมันมีแต่เรื่องไม่ดี เดี๋ยวรถลุ ก็เดียวกับบ้านหลังคาหัว ก็เดียวกับคนนั้นคนนี้ตีหัวกันหรือมีแต่ข่าวไม่ดีมาเรารู้สึกเฟลไหมตอนนั้น รู้สึกไม่ดีไหม รู้สึกแย่เนาะมาค้อนอย่างตัดกูอันภาษา TikTok เปิ้นฮ้องว่าอย่างเหรอเปิ้นอู้ว่าอย่างก่อ เกิดแต่กับกูใช่ไหมเนาะ อะไรก็กูเนี่ย <laughs> ซักผ้าก็กูเนี่ยอยากกินก็กูเนี่ยนี่น้อยใจเมียมันใจ มันเหมือนกำลังเรียกร้องจักรวาลว่า มาเลยจ้ามาเกิดกับกูเลยจ้ากูพร้อมจ้าอย่างเงี้ยเหมือนที่ครูพี่ตุ้มยกตัวอย่างว่าพี่ชายครูพี่ตุ้มคนหนึ่งนะคะ อ่าตอนสองสามปีที่แล้วเขาแบบเครียดมากครูเห็นหน้าเขาพี่พี่เขาเครียดมากแล้วพี่เขาก็แบบ อ่าตัดพ้อกับตัวเองแต่ครูไม่พูดนะตอนนั้นพูดไม่ได้เดี๋ยวกูโดนเตะนึกออกป่ะแบบเขากำลังพูดว่าชีวิตกูเจอทางตัน กูมีแต่ขาลงเศรษฐกิจกูขาลงคือแต่ละคำเขาพูดครูต้องทำมือแบบเนี้ยเด้งออกไปเด้งออกไปเด้งออกไปสัญลักษณ์กำกับจิตที่ครูสอนวันนั้นจำได้ไหมครูก็จะทำแบบเนี้ย <laughs> ถ้าครูสวนไปว่าพี่ไม่ใช่ขาขึ้นครูโดนพี่ชายเตะไหมโดน <laughs> เดี๋ยวโดนไม่เตะเปล่าไม่ตบกระโหลกครูพี่ตุ้มด้วยเพราะฉะนั้นครูพี่ตุ้มทำอะไรไม่ได้แต่ครูรู้สึกว่าพี่อย่าไปคิดอย่างนั้น เราเราบอกไม่ได้เนาะเราเป็นน้องมาสอนพี่ได้ไงวะอะไรเงี้ยแต่เรารู้ไงว่านี่แหละคือที่ทำให้ให้เรามีชีวิตขาลงอันดับแรกสมมตินะ เจอสภาวะที่ครูบอกเมื่อกี้ มันมีคำหนึ่งคือคำว่า ignore ทุกคนรู้จักคำว่า ignore ไหม ขมวดคิ้วมาเลยน้องพิมพ์เอียงว่ะ <laughs> พี่นาแฮมีไหน ignore คือ โบสนใจ ไม่สนไม่แคร์ไม่ใส่ใจสมมติเราเจอปัญหาอ่าอะไรดีวะเทคนิคแรกนี่แบบสตันมากเลยนะเพราะวันนั้นอะ ครูเล่าให้พี่น้องกับไอพี่น้องกับไอ้นุชฟังเพราะวันนั้นอะครูหิวข้าวมากแล้วครูก็รถไปซ่อมนะคะครูครูน่าจะตกอยู่ในสภาวะอารมณ์ลงอะ แต่ครูไม่ยอมให้มันลงเพราะรถครูเสียครูเพิ่งซ่อมเสร็จอีจวงซ่อมไม่ขาดครูต้องเปลี่ยนอู่ไปซ่อมใหม่แล้ววันก็ร้อนมากค่ะผิวคุณนายของฉันไหม้ภาพภาพแล้วฉันก็หิวข้าวมากแล้วฉันก็แบบ อะไรล่ะ เอาละ เอาไม่ภาพภาพเปิ้ลบอกโอ้กันกา
กำเมือง
เออกำเมือง
จากเมียง
สับเมียงสุดใจนะคะ ทีนี้ค่ะครูพี่ตุ้มก็เลยบอกว่าหิ้วเป้อันหนักอึ้งของครูพี่ตุ้มเองเพราะแบกเงินหลายแสนอยู่นะคะ ไปกินข้าวแล้วบอกว่าจะนั่งรอกินข้าวแล้วครูก็นั่งทำงานไปด้วยแล้วแต่ว่าคนที่ร้านข้าวเขาเป็นไทยใหญ่นะคะเขาเป็นชาติไทยใหญ่เขาก็ ไม่ไม่ไม่ค่อยสนใจลูกค้าแล้วก็เจ้าของร้านเป็นผู้ชายครูก็เยอะยื่นแบบว่าออเดอร์ที่ครูเขียนน่ะนะแล้วครูก็ถามว่าเสียบตรงไหนคะมันมีเสาอยู่สองสองเสาครูก็เสียบเสาหนึ่งนะคะแล้วครูก็นั่งรอด้วยความหิวข้าวเพราะว่าวันนั้นอะตอนเช้าครูกินข้าวคุณครูกินไข่ไปหนึ่งฟองตอนแรกครูนึกว่าครูกินสองฟอง ปรากฏว่าเอ้ามันกินไปฟองเดียวแล้วมันอยู่ได้ถึงประมาณบ่ายสองเนาะตอนนั้นเกือบบ่ายสามเนาะบ่ายสองครึ่งประมาณนี้หรือเปล่า เออ ครูก็นั่งรออยู่ประมาณสิบกว่านาทีก็ทำงานไปด้วยประมาณเกือบยี่สิบนาทีทำไมคนขายมันพูดเล่นกันยุกยิกยุกยิกว่าอะไรเงี้ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยครูลุกไปด่าแล้วนะทุกคน แล้วไอ้คนที่รับออเดอร์กูไปไหนไอ้ผู้ชายเนี่ยเจ้าของร้านด้วยนะ อ่าคือปกติเขาต้องสนใจนะว่าทำไมลูกค้านั่งอยู่ในร้านแล้วกินแต่น้ำเปล่านึกออกปะจานข้าวเปล่าก็ไม่มีมันนั่งทำไมอยู่มันสั่งอาหารแล้วน่าจะถามแต่เขาไม่ได้มีความ ละเอียดรอบคอบในการดูแลลูกค้าเขาก็ไม่สนใจคุยเล่นกันยุกยุกยิกครูก็ลุกขึ้นไปถามว่า ข้าวที่สั่งทำหรือยังคะก็ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสปกตินี่แหละ อ้าวสั่งเมื่อไหร่ล่ะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ครูด่าแล้วนะ แล้วไอ้คนเจ้าของร้านผู้ชายอ่ะคนรับออเดอร์มันอยู่ไหนอะไรเงี้ยครูก็จะแบบวีนแล้วโมโหหิวไง แต่ครูใช้คำว่า ignore ก็คือกดข้าม หรือไม่สนใจครูจะไม่นะไม่ยอมให้อารมณ์ลบๆอันนั้นอะมาทำให้ทั้งวันของครูที่มันควรจะเป็นวันที่สดใสควรจะเป็นวันที่โชคดีกลับกลายเป็นวันที่อารมณ์เสียหงุดหงิด เพราะเขาไม่ทำข้าวให้กูกูโมโหมากครูก็พยายามสลัดสลัดอารมณ์ลบเหล่านี้นะและ ignore มันเหมือนเรากดปุ่มไอ้เนี่ยคอมพิวเตอร์อะ กดเมาส์ ignore เวลามันมีเด้งโฆษณาออกมานึกภาพออกไหม ignore ไม่สนใจหรือถ้าเป็นเลื่อนฟีดอ่า YouTube next next คือกดข้ามไป ไม่สนใจอย่าให้เรื่องลบๆนะคะถ้าอยากออกจากชีวิตขาลงนะแล้วอยากไปจะเป็นขาขึ้นนะมันมาทำลายอะไรบางอย่างถามว่าทุกคนเจอไหมคะเรื่องลบในแต่ละวัน เจอเยอะมากเยอะไหม หลายอย่างไหมมาล้าหลังใจเยอะปะ ถ้านับนี่ตายนะ เวลาอยากจะมีชีวิตขาขึ้นไม่ต้องนับค่ะไม่ต้องนับเรื่องเหล่านั้นนะคะไม่ต้องนับ อาอารมณ์ลบๆที่มันกระทบสมมติว่าวันหนึ่งอ่ะมันมียี่สิบเรื่อง ที่มาเข้ามาหาเรานะแล้วมันดีนะคะมันดีสัก ห้าเรื่องอีกสิบห้าเรื่องมันไม่ดีเราโฟกัสที่ไหนดีคะ ข้อสองมาแล้วนะเมื่อกี้ ignore กับเรื่องที่ไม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 ่ดีนะข้อสองโฟกัสแต่เรื่องดีเท่านั้นสมมติยี่สิบเรื่องแบบวันนี้วันอะไรวะเมื่อก่อนครูชอบพูดกับตัวเองว่าวันนี้มันวันไอ้หยังบ่ะมันจะมาค้อนมาเปาะวันนี้หมด ครูจะใช้ภาษาว่า วันนี้มันวันซวยอะไรวะอะไรเงี้ยทุกคนดูภาษาที่ใช้วันนั้นทั้งวันจะเป็นวัน ตอนนี้ซวยยังไม่อยากพูดเลยเพราะรู้สึกว่าพูดแล้วมันจะแบบมันจะมาอะไรเงี้ยเราก็จะขนลุกเบาๆเวลาจะพูด เราจะเหมือนเชื้อเชิญเหมือนเชิญจักรวาลมาเอามาเลยจ้าความซวยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราเจอแบบเนี้ยนะคะอ่าข้อที่สองก็คือให้เรารู้สึกว่าเมื่อกี้ ignore เนาะกดข้ามไปเนาะโฟกัสเฉพาะเรื่องดีสมมติว่ายี่สิบเรื่องดีห้าเรื่องแล้วให้เฉลิมฉลองขอบคุณนะคะรู้สึกขอบคุณกับเรื่องที่มันดีอ่าครูยกตัวอย่างอะไรดีสมมติว่ารถครูเสียเป็นเรื่องที่ควรหัวเสียไหมครูจ่ายตังไปแล้วควรปะ ถามว่าครูหงุดหงิดไหมหงุดหงิดแต่เราจะไม่ยอมให้ความหงุดหงิดเข้ามาหาเราเกินสิบเจ็ดวินาทีสิ่งที่ครูโฟกัสคืออะไรรู้ปะ อีกไม่กี่วันกูก็ไปมาลดีฟแล้วเว้ยเดี๋ยวกูไปเคลียร์งานกับน้องๆก่อนอะไรที่กูต้องเคลียร์บ้างว่าไปคุยกับผู้จัดการก่อนเกิดไปมาลดีฟแล้วโอนเงินบริษัทไม่ได้ทำไงวะอย่างเงี้ยเราก็จะวางแผน เวลาครูออกไปเนี่ยครูไปใช้ชีวิตแต่เงินงานของครูก็ยัง flow เงินก็ยังเข้าบริษัทปกติเพราะครูทำงานที่ไหนก็ได้เมื่อก่อนเนี่ยครูไม่เคยอ่ารู้สึกว่า ไปเที่ยวการไปเที่ยวอ่ะมันจะรัดเรามันจะแบบเพราะว่าตัวแทนเขาขายให้เนาะ ครูไม่ได้ขายเองเมื่อก่อนเราไม่ได้ขายเองตัวแทนขายให้ตัวแทนก็อยู่เมืองไทยขายปกติครูจะไปเมืองนอกไปสวิตเซอร์แลนด์ไปฝรั่งเศสไป มาลดีฟไม่มีปัญหาแต่ตอนเนี้ย เราทำขายปลีกเองถูกปะถ้าครู เขาเรียกอะไรดี cash ไม่ flow เงินไม่ flow ครูโอนออกไม่ได้หรือติดขัดอะไรบางอย่างหรือ TikTok ครูเข้าไม่ได้แล้วมีปัญหาแล้วไอ้ไอ้ไอ้เจ้าหนี้ไอ้แอดมินอยู่เมืองไทยแล้วแก้ปัญหาไม่ได้อันนี้งานเข้าเพราะว่ามันเป็นระหว่างประเทศสมมติ TikTok จอดำเข้า TikTok Seller ไม่ได้ไอ้นี่ต้อง run ให้ครูได้ไม่งั้นครูกดเงินไม่ได้นึกออกปะครูต้องเตรียมแผนว่าครูจะไปแล้วมันกระทบบริษัทหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยครูจะไปโฟกัสที่มันจะเพิ่มพูนนึกออกปะแต่เรื่องที่มันหัวเสียหงุดหงิดเช่น อีแม่แกงพักวันนี้วันนั้นอ่าอีแม่ตำน้ำพริก ปลาทูสูไม่รู้ลืมใส่พริกหรือเปล่ากับน้องสาวเขาอะ ครูก็นั่งคิดอยู่นะแต่ครูเป็นคนไม่เรื่องมากไงสบายสบาย วันนี้มันน้ำพริกหรือว่าเอาปลาทูไปละลายน้ำวะ มันมามีเผ็ดเลยสูมันมาได้จิเลยแล้วรู้สึกว่าเผ็ดเลยมาละต้นเหตุมาละ มารับสภาพเสียดีๆน้ำมาต่ำถ้าจะลืมใส่พริกก็ว่ายายวันนั้นนะ ใส่แกนเดียวย่ะ มันมาแซบมาแซวสูครูพี่ตุ้มก็นั่งชั่งใจกูเอาแดดกับชีวิตกูดีวะ หนึ่งกูลุกขึ้นไปเอาน้ำปลาและพริกป่นมาโรย สองกูแดกแดกไปเถอะ <laughs> ให้มันจบจบพี่จวงงานก็เต็มหน้าเนาะต้องทำหนึ่งสองสามวันวันครูจะมี to do list ครูก็เลยแบบจังปอมด้วยเฮ้ยมาเข้าไปฮูกันนะบะ อีกหนอครูก็กิน นักอันลำก็กินนักบะลำก็กินน้อยขี้เกียจพูด ครูก็ไม่พูดนะครูก็เฉยๆก็กินจบข่าวไปอ่ะไอ้ดีมเองเอาไปคืนยายให้หน่อยยายบอกว่ามึงกินเข้าไปได้ได้ได้อีปีมันจางนะมามันถ้าจะลืมใส่ว่าสั้น เออ สักอย่างเนี่ย ไม่เผ็ดเลยนะน้ำปลาก็ไม่ใส่นะ คือแบบ นี่น้ำพริกหรือว่าปลาทูต้มอะไรเงี้ยเออแต่ทำไมเราไม่ได้โฟกัสสิ่งนั้นจริงป่ะไม่ได้หงุดหงิดหัวเสียกับเรื่องเล็กๆน้อยๆข้อต่อไปนะคะเมื่อกี้โฟกัสที่สิ่งที่ดีใช่ไหมนับแต่สิ่งที่ดีนะคะข้อต่อไปก็คือขอบคุณนะคะขอบคุณทุกสิ่งบรรดามีวันนี้ครูสอนสั้นขอบคุณสมมติว่าอาหารแม่อร่อยขอบคุณได้ยังไงดีขอบคุณที่อุตส่าห์แม่ก็ยังทำกับข้าวให้กูกินเมื่อวานไม่มีแม่เพราะว่าแม่ไปโรงพยาบาล แล้วไปยาวด้วยหมอเรียกพบตัวด่วนนะคะหายไปเลยสิบเอ็ดโมงแม่ทำไมไม่มาวะครูก็โทรหาปรากฏว่าอีปี้แม่ยังได้ปีกเนอร์มามาวะหมอมาเรียกหมอเรียกตรวจเยอะเลยตรวจตับไตไส้พุงตรวจทุกอย่างเลยแต่น้านะคะมาน้าซื้อหมูปิ้งนะหมูปิ้งมาให้ครูครูก็กินหมูปิ้งนะทุกคนสองมื้อเช้าแล้วก็กลางวันอยู่ได้ทั้งวันเลยนะ ครูไม่เรื่องมากแล้วครูก็รู้สึกว่า ข้ามไปอะอะไรที่มันเป็นเรื่องแบบหงุดหงิดบางทีเรื่องข้าวเรื่องกับข้าวหงุดหงิดไหมเวลาเราหิวข้าว หงุดหงิดปะกูหมายมั่นปั้นมือเอ้ยลืมกูเหี่ยกูไม่ได้กินสักกรรมกูต้องรอไปหนึ่งชั่วโมงอ่ะมันทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดแต่เราอิกนอเรากดข้ามเราไม่สนใจเราไม่โฟกัสเราเน็กไปอ่ะและนะคะข้อสุดท้ายวันนี้มาเร็วเค็มเร็ว สิ่งที่ทำให้เรามีชีวิตขาขึ้นนะคะเมื่อกี้สามข้อไล่เรียงได้แล้วนะครบแล้วนะเออขอบคุณนี่สำคัญมากนะเมื่อกี้ครูพูดถึงอะไรวะเน็กไปได้ยังไงสมมุติว่าอาหารไม่อร่อยเราขอบคุณอะไรได้บ้างลูก
คนที่ให้อิ่ม
ขอบคุณที่ยังมีแรงเพราะว่ามีข้าวให้กินนะถึงมันจะไม่อร่อยมันเป็นรสรสชาติที่แบบติดที่ลิ้นเราอาจจะติดรสชาติเกินไป ขอบคุณที่มีข้าวกิน ขอบคุณที่มีกับข้าวกินขอบคุณแม่ที่ทำกับข้าวให้ขอบคุณนะที่ทำกับข้าวให้กินอย่างน้อยกูก็ไม่ปวดท้องเพราะไม่หิวข้าวจริงไม่จริง มันเป็นเขาเรียกอะไรดีความการเลือกของครูพี่ตุ้มเองที่จะเลือกว่ากูจะลุกไปเอาพริกป่นหรือน้ำปลามาใส่หรือว่ากูจะกินให้มันจบๆไปแล้วก็จบจบมื้อนี้ไปอย่างสวยงามแต่ครูก็เลือกขี้ค้าน <laughs> เพราะว่างานเต็มจะมาเจออีกเฮ้ยเหลียวไปนึกว่ามันจะอยู่ใกล้ๆน้ำปลาน้ำปลาไม่มีวันนั้นก็เลยแบบจังปอบ <laughs> จดไปมัน อ่าแล้วขาบเสี่ยงขาบก็ดีแล้วขอบคุณเนอะที่อาหารบักไข่ลำอย่างน้อยก็ทำให้ครูพี่ตุ้มลดพุงได้เห็นป่ะเรารู้สึกขอบคุณรู้สึกตีบวกขอบคุณตีบวกขอบคุณขอบคุณขอบคุณอะไรก็ได้ที่ที่เรารู้สึกว่าขอบคุณแล้วเราจะสบายใจเมื่อกี้ที่ครูพูดเรื่องอ่ะข้อสุดท้ายก็คือคำว่ารีเซ็ตจิตเวลาเราจะมีชีวิตขาลงเนี่ยทุกคนมันจะเคาะมันจะหอมมันจะเกิดหาก็เรื่องบดีใช่ไม่ใช่ จิตเรานะคะจิตประภัสสรของเราทุกคนเนี่ยที่จริงเขาใส่ประภัสสรจิตบริสุทธิ์นะ แต่อีสังคมโลกข้ามเหตุการณ์สถานการณ์ลูกมั่งผัวมั่งคนข้างบ้านมั่งมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องคิดลบจริงไม่จริงนิ่งๆอยู่เนี่ยถ้าจิตไม่อยู่ที่บทสวดจิตไม่อยู่ที่ การคิดบวกมันจะไหลลงที่ต่ำเช่น ว้าน้ำมาสลวดเลยอย่างมายากกินแล้วกันลืมใส่อันนั้นอันนี้ไม่อยากมาจางสมมติ เดี๋ยวก่อน ไปบอกน้ำมาก่อนอะไรเงี้ยมันจะพาเราไหลไป เราจะต้องเหมือนฝืนเนาะทีนี้ค่ะ วิธีออกจากวังวนนะคะวังวนของของของการ อารมณ์ไหลลงที่ต่ำหรือมีชีวิตขาลงเพราะว่ามันจะเกิดตั้งแต่แต่เช้าเนาะตั้งแต่เช้าเลยเวลาแบบตื่นมาก็จะเริ่มแบบหงุดหงิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครูใช้วิธีแบบนี้ทุกคนในการทำให้ตัวเองรู้สึกแบบมีชีวิตขาขึ้นทุกวันสมมติว่าเดือนนี้เดือนยอดตก ครูขอบคุณแล้วเนาะครูโฟกัสว่าเฮ้ยแต่อันนี้มันเพิ่มนะถึงมันจะตกก็มันหายไปสามวันครูสมมติ ก็เดือนนี้มันหายไปสามวันมันเลยตกเดือนนี้มันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเลยยอดมันเลยตกเฮ้ยไม่เป็นไรแต่ผลกำไรเฮ้ยสูสีเห็นป่ะไปดูผลกำไรผลกำไรสูสีไหม ยอดตกกว่าเดือนที่แล้วน้อยนึงแต่กำไรสูสีใช่ไหมเฮ้ยเดือนนี้กูคุมค่า ad ได้สมมติถ้าเดือนนี้ฉันคุมค่าอ่าค่าใช้จ่ายต่างๆนานาได้เยอะเลยอย่างเงี้ยให้ไปโฟกัสสิ่งดีสิ่งนะคะสิ่งสุดท้ายที่ครูจะบอกวันนี้ก็คือการ reset จิตตอนเช้า ไหนใครได้ reset จิตตอนเช้ามั่ง ตื่นมา คำแรกที่ต้องออกจากปากเราคือคำว่า ขอบคุณอะไรนะ
ขอบคุณตัวเอง
ขอบคุณตัวเองก่อนขอบคุณสิ่งอื่นนะขอบคุณไล่เลียงมาจาก ครูจะชอบแบบเคาะเคาะสมองตัวเองขอบคุณนะสมองสุดอัจฉริยะ โคตรเก่งเลยมันมีอย่างที่ไหนว่าอยู่บ้านนอกห้องน้ำมึงทำ ทำยอดขายได้ไม่รู้กี่ล้านต่อเดือนน่ะมันโคตรเก่งเลยรู้สึกเก่งไหม จริงปะ เหมือนกันไอ้นุชทำบัญชีให้ครูไอ้เจ้าดีมยิง ad ให้มันเห็นยอดแล้วมันต้องรู้สึกยังไงลูกแม่งกูโคตรเจ๋งจริงไหมจริงตอนนี้แม่แบบปล่อยแฮนนะอีจวงให้จักรวาลและน้องดีมทำงานให้ <laughs> กูชอบกูแทบไม่ได้ดู ad เองเลยจริงปะเมื่อก่อนครูจะช่วยเขาดูแบบ ad มือถือเสริมการ ad หน้าบ้านหลังบ้านแต่ตอนนี้ปล่อยแฮนเพราะเขาเก่งไงถูกไหมครูรู้สึกว่าครูปล่อยได้ละมันก็อาจจะมีบางช่วงที่สวิงเพราะว่า TikTok ปรับนู่นนี่นั่นแต่ครูรู้สึกว่าเขาเก่งขึ้นพัฒนาตัวเองขึ้นอย่างเงี้ยครูก็เลยรู้สึกว่า เออทำไมทีมงานฉันเก่งจังเลยอ่ะฉันสามารถแบบ เออปล่อยมือได้จะไปไหนก็ไปได้แค่วางระบบให้ดีๆอ่ะพี่นุ้ยผู้จัดการพี่น้องผู้ช่วยผู้จัดการไอ้น้องดีมทำ ad ไอ้น้องอ่าทำทำบัญชีไอ้เจ้านุชทำบัญชีเป็นเหมือนธุรการควบคุมตำแหน่งเยอะนะเธออะ <laughs> จัดซื้อด้วยณจุดจุดนี้ตำแหน่งเยอะมากเนี่ยครูรู้สึกว่าครูโชคดีจังเหมือนกันถ้าหนูรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมยอดนี้เดือนตกสมมตินะน้องดิมนะให้หนูโฟกัสข้อดีอ่ะ เนี่ยตอนเช้าสำคัญมากก็คือการ reset จิตตื่นมาปุ๊บขอบคุณขอบคุณเนี่ยต้องอยู่ประจำใจเรานะและครูมักจะใช้คำพวกนี้ ในการ reset จิตตัวเองครูเป็นการสั่งด้วยนะว่าวันนี้มันจะเป็นวันยังไงมันจะเป็นวันแบบไหนครูจะบอกตัวเองว่า ขอบคุณนะวันนี้ขายดีมากรู้สึกขายดียังขอบคุณนะวันนี้มีแต่ข่าวดีขอบคุณนะวันนี้ฉันสวยมากแต่งชุดอะไรก็ไม่รู้รู้สึกฉันสวยหมดแหละ ทรงผมไม่ได้ซ้อมผมสองวันแล้วสวย ก็ยังได้อยู่นะเว้ย ขอบคุณนะมัดผมผมนี้ผมทรงนี้เท่มากอะไรก็ตามขอบคุณนะสุขภาพยังแข็งแรงสมบูรณ์วันนี้จะเป็นวันที่ฉันโชคดีมากวันนี้จะวันเป็นวันที่เงินเข้าเยอะมากวันนี้จะเป็นวันที่ฉันได้รับข่าวดีเยอะมากวันนี้จะเป็นวันที่ฉันอารมณ์ดีดีมีใคร reset จิตแบบนี้บ้าง ต้อง reset นะวันนี้ฉันจะอารมณ์ดีทั้งวัน เราจะดีนะจริงไม่จริงแต่ถ้าเราไม่ reset reset จิตพลังแห่งการ reset จิตเขาบอกว่า อู้ภาษาอังกฤษละเดี๋ยวพี่นาแฮมาหัว set intention พูดไหนก็ได้ก็คือ reset จิตว่าวันนี้ฉันจะเป็นแบบนี้เป็นการเหมือนส่งพลังไปบังไปบอกยังจักรวาลว่าเฮ้ you วันนี้จะไม่มีวันไม่ไม่มีข่าวไม่ดีนะเพราะไม่ว่าจะข่าวอะไรฉันจะตีบวกหมดนึกออกไหมวันนี้จะเป็นวันที่มีแต่คนดีๆเข้ามาหาฉันวันนี้จะเป็นวันแต่ มีแต่ลูกค้าดีๆเข้ามาซื้อของฉันวันนี้จะมีแต่ข่าวดีนะจากลูกค้าจากตัวแทนจากทีมงานจากลูกน้องจากทุกคนมาบอกข่าวดีฉันวันนี้จะเป็นวันที่เงินเข้าเยอะมากดีไหม น้องนุชลูกอันนี้หนูมา อะไรวะลูกพี่หนูมา รถอะไรวะแดงๆอีจวงไปดูหน่อยดิ เจนทีเหรอ คุณยายไม่ต้องไปหรอกให้นุชไปเดี๋ยวมาเบิกตังค์พี่ คุณยายนี่นะผู้จัดการดีเด่นแห่งประเทศปังกว้างแม่แตงปังพึ่ง เออเพราะเรา reset จิตปุ๊บนะมันจะเหมือนเรายกพลังตัวเองอะจากตัวน้อยๆเราต้องแบบหงอให้กับอะไรบางอย่างเจ้ากรรมนายเวรกระทบนู่นนี่นั่นนะคะเราจะหงอให้มัน สติอยู่นี่ค่ะทุกคน เราจะหงอให้มันเราจะยอมมาเลยจ้าความซวยหรือเรื่องราวไม่ดีมันจะมาแต่ถ้าเรา reset จิตแบบว่าเรายกพลังตัวเองให้เหนือกว่าเหตุการณ์สถานการณ์ให้เหนือกว่าอ่าเขาเรียกอะไรอารมณ์ลบทั้งปวงเขาจะเขา reset จิตเนาะ ฉันไม่ยอมเธอก็วันนี้เป็นวันที่ดีของฉันไงฉันไม่ยอมเธอแม้จะมีเรื่องหงุดหงิดวันนี้เป็นวันที่ฉันจะอารมณ์ดีทั้งวันฉันไม่ยอมเธอว่าจะขายไม่ดีเพราะฉันรู้สึกว่าวันนี้คือวันขายดีของฉันอย่างเงี้ยเรามีพลังเรา reset ตัวเองอีพวกพลังงานลบอ่ะมันอยู่เราไม่ได้เพราะเราไปอยู่นู่นละนึกออกปะอีพลังลบอยู่ข้างล่าง มันจะเข้าหาเรามันเข้าไม่ได้ละเหมือนสมมติว่าพี่ออฟเจอเรื่องไม่ดีมาเรื่องแบบ อะไรสัพเพเหระที่รู้สึกว่าหงุดหงิดหัวใจอย่างเงี้ยพี่ออฟต้อง reset จิตตัวเองนะไม่เป็นไร ขอบคุณว่าที่วันนี้ฉันก็ไม่ได้มาทำงานขอบคุณที่สถานการณ์มันคลี่คลายละเออสมมติอย่างนี้นะขอบคุณนะที่วันเนี้ยอ่ามาเจอพี่ตุ้มสอนเรื่องนี้ทำให้อารมณ์นั้นอุกอักเข้าใจคำว่าอุกอักใช่ปะอุกอุกอักอักอุกอักอยู่ในใจเนี่ยแล้ว reset มันสลัดมันออกแล้วก็ reset ตัวเองบอกตัวเองว่าฉันจะอยู่ในจุดที่อารมณ์ดีดี ขายโคตรดี ยิ้มแย้มแจ่มใส ทรงพลังมากโชคดีมากมีแต่คนดีๆเข้าหามีแต่ข่าวดีๆมาหาฉันรู้รู้สึกดีไหม วันนี้ฉันจะสวยมาก รู้สึกดีขึ้นไหมอย่างเงี้ยหลุดเลยแต่ถ้าเราไม่หลุดถ้าพี่ออฟไม่หลุดพี่พี่ออฟจะอยู่ในวังวนเมื่อกี้ชีวิตขาลงนอกปะ ขาลงวันนี้ก็ขาลงพรุ่งนี้ก็ขาลงพออารมณ์ไม่ดีเงินเข้าไหม เข้าน้อย เรื่องราวไม่ดีเข้าเยอะหงุดหงิดขี้บ่นโมโหอะไรก็ตามเหมือนครูเรื่อง reset เรื่องพลังงานกับพลังเงินนะคะดังนั้นการ reset จิตโคตรสำคัญตื่นเช้ามาบอกตัวเองเลยวันนี้ฉันสวยมาก อ่ะพูดตามครูดีกว่าระหว่างรอไอ้นุช อ่ะ reset จิตตัวเองนะเหลี่ยม วันนี้ฉันโชคดีมาก
วันนี้ฉันโชคดีมาก
ยิ้มด้วยค่ะ ถ้าไม่ยิ้มนะจักรวาลบอกว่ามึงคิดจุโชคดีห้าอย่างแปลงหน้างอกกงอกว่าสั้นนะคะวันนี้ฉันสวยมาก
วันนี้ฉันสวยมาก
ฉันรู้สึกรวยมากวันนี้
ฉันรู้สึกรวยมากวันนี้
ฉันรู้สึกโชคดี
ฉันรู้สึกโชคดี
ฉันรู้สึกแข็งแรง
ฉันรู้สึกแข็งแรง
วันนี้ฉันจะสุขภาพดีมาก
วันนี้ฉันจะสุขภาพดีมาก
วันนี้ฉันจะยิ้มแย้มแจ่มใส
วันนี้ฉันจะยิ้มแย้มแจ่มใส
วันนี้ฉันจะเบิกบาน
วันนี้ฉันจะเบิกบาน
วันนี้จะมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามา
วันนี้จะมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามา
วันนี้จะมีแต่ข่าวดีเข้ามา
วันนี้จะมีแต่ข่าวดีเข้ามา
วันนี้เงินจะเข้าเยอะมาก
วันนี้เงินจะเข้าเยอะมาก
วันนี้จะมีแต่คนน่ารักมาหาฉัน
วันนี้จะมีแต่คนน่ารักมาหาฉัน
วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน
วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับฉัน
ขอบคุณนะคะวันดีๆของฉัน
ขอบคุณนะคะวันดีๆของฉัน
อ่ะลองเอาไปใช้ดูนะคะทุกคนจะไม่มีทางเจอคำว่าชีวิตขาลงเลยมันจะขึ้นแบบอย่างนี้เลยทุกคนโอ้ทำไมพูดชีวิตขาขึ้นแล้วขนลุกมันจะขึ้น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 ค่อยๆขึ้นแต่ไม่ได้ขึ้นแบบฟึบเพราะอะไรรู้ป่ะ vibration เราขึ้นละเดี๋ยวมันจะค่อยๆปรับโลกภายในมันปรับเนาะ โลกภายในปรับปรับเสร็จแล้วมันจะส่งผลกระทบต่อโลกภายนอกทุกคนจะอ่าเหมือนกับอยู่ๆทำไมอ่าชีวิตของฉันค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคนไม่ดีจะออกจากชีวิตเราไปมันจะเหลือแต่คนดีๆเขาจะคัดแต่คนดีๆมันไม่ได้ตายไปจากเรานะทุกคนคนไม่ดีอะแต่มันจะหาทางออกไปเองเพราะคลื่นมันแบบต้านการสูอืมมันจะถีบออกไปเองเหมือนเราเนี่ยเราเอาคนไม่ดีมาทำงานครูสมมุติเฉยๆนะ เอาคนขี้ลักขี้ขโมยคนไม่ซื่อสัตย์มาทำงานคนแบบพูดปากห้อยปากปูประชดประชันชอบพูดคนนะคนนี้ คลื่นโดยรวมพวกเราเป็นอย่างเงี้ยนึกออกปะ แต่คลื่นเขาเป็นอีกอย่างครูไม่ได้ไล่เขาออกแต่ว่าเขาจะดีดตัวเองออกเองมันจะรู้สึกว่าฉันอยู่ไม่ได้ <laughs> ฉันร้อนอยู่ที่ตรงนี้ฉันอยู่ไม่ได้ฉันอยากจะนินทาเออฉันอยากจะแอบขโมยอะไรสักอย่างเงี้ยมันจะดันกันออกเองนึกออกไหมเหมือนกันผัวเมียไอ้นุชไม่มาสักทีฉันจะสวดมนต์แล้วนะ เหมือนกันผัวเมียที่คลื่นตรงไม่ตรงกันเลยอะนะคะคลื่นเสมอเจอกัน อะไรก็ตามที่มันแบบอยู่ในคลื่นเดียวกันอ่ะมันจะอยู่ด้วยกันได้อย่างสงบสุขแต่ถ้าเมื่อไหร่อีกคนนึงคลื่นดีๆกับกับอีกคนนึงคลื่นแย่มากมันจะสลัดกันออกไปเองไม่รู้อะไรยังไงอ่ะฉันไม่ได้ทิ้งมันแต่มันจะไปเองอย่างเงี้ยประมาณนี้เนาะมาเตรียมตัวสวดมนต์